งานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปี Thailand Health and Beauty Award 2023 รางวัลแห่งความภาคภูมิใจที่การันตีคุณภาพสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจด้านสุขภาพและความงามของประเทศไทย โดยต้องขอแสดงความยินดีกับผู้บริหารสาวคนเก่งมากความสามารถ คุณชัญญาภัค เหลาหิรัญ เจ้าของธุรกิจ IB SKINCARE ผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากประเทศเกาหลี ที่ได้รับเสียงตอบรับจากการทำการตลาดและเจาะกลุ่มลูกค้าต่างประเทศ ทำให้แบรนด์สามารถเติบโต พร้อมขยายตลาดมากกว่า 10 ประเทศได้สำเร็จ เข้ารับรางวัลในครั้งนี้ พร้อมกันนี้ยังเผยเคล็ดลับกว่า 8 ปีในวงการสกินแคร์ที่ทั่วโลกให้การยอมรับอีกด้วยค่ะ
ชัญญภัค เหลาหิรัญนะคะ เป็นผู้บริหารของแบรนด์ IB SKINCARE นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีค่ะ รางวัลนี้ก็เป็นรางวัลแรกนะคะ เพราะว่าในชีวิตตัวเองก็ยังไม่เคยรับรางวัลหรือว่าไม่กล้าที่จะรับรางวัลที่ใดเลย เพราะว่าเราเป็นคนกลัวแบบกลัวไมค์กลัวกล้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราพูดไม่เก่งอะค่ะ แต่ว่าวันนี้เรามั่นใจมากขึ้นนะคะ เพราะว่าแบรนด์ IB SKINCARE ของเรานะคะ วันนี้ประสบความสำเร็จมาก คือเราไปเจาะกลุ่มในของตลาดนะคะ บาห์เรน ดูไบ เมียนมา คัมโบเดีย เวียดนามนะคะ ได้ประสบความสำเร็จ วันนี้ก็เป็นวันที่แบรนด์ IB SKINCARE ค่ะ มารับรางวัลนี้เพื่อ เป็นรางวัลให้กับลูกค้าของเราทุกคนด้วยค่ะ feedback ปีที่แล้ว และปีนี้ยอดขายโต โตมาก โตจนแบบว่าเรารู้สึกว่ามันน่าจะไปได้อีก และ plan ในปีหน้าของเรานะคะ แบรนด์ IB SKINCARE นะคะ ตอนนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ที่เราแลบอยู่ที่ในประเทศเกาหลีอยู่นะคะ วิจัยอยู่นะคะ แล้วก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับกลุ่มสิวโดยตรงนะคะ และปีหน้า 2567 เนี่ยแบรนด์ IB SKINCARE จะมาจัดจำหน่ายในประเทศไทย เนื่องจากว่า ลูกค้าติดต่อเข้ามาเยอะมาก แล้วเราก็จะไปอยู่ในกลุ่มพวกแบบ Modern Trade ทั้งหมดในประเทศไทย แล้วก็จะทำ Marketing ในประเทศไทย แล้วก็เปิดรับ partner ในประเทศไทยเพิ่มค่ะ ถ้าเทคนิคของแบรนด์ IB SKINCARE เองเนี่ย โดยถ้าเป็นตัวจี๊ดเองเนี่ยจี๊ดจะเป็นคนแบบทำอะไรแล้วแบบจริงจังมุ่งมั่น ถ้าทำไม่ได้เราก็จะไปทำซ้ำๆจนกว่าเราจะได้ แล้วก็เข้าใจอะค่ะ จนมาถึงทุกวันนี้เราก็ทำมาทั้งหมด 8 ปีแล้ว 8 ปีนี้ยอดขายเราไม่เคยตก และก็ขยายไปในกลุ่มประเทศต่างประเทศมากขึ้นนะคะ ทั้งหมดตอนนี้ IB ก็ 8 ประเทศแล้วนะคะ ที่ส่งออกไปทั้งหมด 8 ประเทศ แล้วก็เลยปีหน้าก็เลยหันกลับมาทำ marketing ในประเทศไทยเพิ่มด้วยอะค่ะ ติดต่อทาง Facebook ได้นะคะ IB Official ค่ะ Official Thailand นะคะ เพราะว่าถ้า search ไปจะเยอะมากนะคะ ก็คือให้เป็นIB Official Thailand Only นะคะ เพราะว่ามันจะขึ้นหลาย ๆ ประเทศเลยนะคะ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ แล้วก็ปี 2567 IB ลุยเต็มที่ค่ะ คิดว่าจะบุกอีก 2 ประเทศให้ได้ครบ 10 ประเทศค่ะ